สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็ฝากสวัสดีถึงเพื่อนๆที่ติดตามรับชมอยู่ในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะมาสวมใส่สำหรับเจ้าตัว รองเท้า Predator Mania สองพันยี่สิบ Japan นะครับ ซึ่งเป็นตัว Limited Edition นะครับ ตัวนี้ทำออกมาแค่ สองพัน คู่นะครับ บอกได้เลยว่าสีน้ำเงินตัวนี้สวยงามมากนะครับอ่ะสำหรับใครนะครับ ที่ยังไม่ได้ดูว่ารีวิวแบบตัวเต็มๆนะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยกันแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูสินค้าอื่นๆนะครับ รายการอื่นๆใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองที่ขึ้น มุมหน้าจอมุมขวามือนะครับ รองเท้าฟุตบอลกันเองเข้าไปดูได้เลยนะครับ มีอยู่สองแฟนเพจนะครับ เข้าไปกดถูกใจเข้าไปสอบถามข้อมูลดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ตรงนั้นเลยเลยนะครับอ่ะคราวนี้เรากลับมาดูที่รองเท้าที่เราจะรีวิวสวมใส่นะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Adidas Predator Mania สองพันยี่สิบ Japan นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่ทำออกมาเป็นรุ่นพิเศษนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็น Mania ชุดพื้นของ Predator ยี่สิบ นะครับอ่าใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวแบบเต็มๆนะ ไปดูได้ที่อ่าในคอมเมนต์ YouTube นะครับ ข้างล่างคอมเมนต์ผมแปะลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะลองเข้าไปดูนะครับว่ารีวิวให้เห็นชัดๆ ข้อมูลเต็มๆนะครับ มันเป็นยังไงสวยแค่ไหน ลองเข้าไปดูนะครับอ่ะเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวตอนนี้จะมาสวมใส่ให้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ลิ้นเชือกรองเท้าก็จะถูกซ่อนไว้บริเวณใต้ลิ้นรองเท้านะครับ แล้วก็ขยับเชือกรองเท้าออกนะครับสำหรับไซส์ที่ผมนำมาสวมใส่ตอนนี้นะ เดี๋ยวผมดูให้เลย ไซส์ตัวนี้นะครับเป็น make in อะไรอ่า make in อันนี้นะครับ ไซส์นี้เลยนะครับ เป็นไซส์ ยู เอส แปด ยู เค เจ็ด ครึ่ง เอฟ อาร์ สี่สิบเอ็ด ครึ่งนะครับ แล้วก็ เจ พี สองหกศูนย์ แล้วก็ ซี เอช เอ็น สองห้าห้า นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นไซส์ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ผมใส่อยู่เป็นประจำนะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ อู้ว้าว ว้าวว้าวว้าวเลยนะ บอกได้เลยนะว่ารองเท้าคู่เนี้ย มันเป็นรองเท้าที่ควรค่าแก่การสะสม มากๆนะครับ เพราะว่า ของจริงอ่ะทำออกมาแค่ สองพัน คู่นะ แล้วมันเป็นรุ่น Limited Edition สำหรับ ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง นะครับ ที่ทำออกมาให้กับนักเตะญี่ปุ่นได้ใส่กันใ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 นปีนั้นนะครับ ซึ่งไปดูข้อมูลเต็มๆที่ที่ผมรีวิวไว้นะครับ ก็ บอกได้เลยว่า สวยสวยมาก อือแบบ มันมันถ้าอู้เป็นภาษาเหนือคือมัน มันงามอ่ะ มันเหมาะอ่ะ มันโคตรเหมาะอ่ะ อู้ยังไงอ่ะมันเงี้ย นะครับ <laughs> จริงๆผมเป็นคนเหนือนะ อ่ะ ก็ก็สวยสวยมากเลยนะครับ แล้วมัน คือตอนนี้มันเท้าที่ใส่ตอนนี้มัน มันนุ่มนุ่มมาก ผมจะจะเปรียบเทียบกับความนุ่มยังไงอ่ะ คือเหมือนกับขนมปังอะไรประมาณนั้นอ่ะ คือเนี่ยผมใส่โดยที่ไม่ต้องขยับเชือกรองเท้าเลยนะ แล้วก็ใส่เข้าไปทีละเล็กๆนะครับ เนี่ย พอดีเลย ไม่ต้องขยับเชือกรองเท้าอะไรให้มาก นะครับ เพราะว่าคนเท้าบานเท้ากว้าง ใส่ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็เก็บเชือก แล้วก็รัดไปซะ เนี่ย คือ มันสวยงามจริงๆนะครับ ใส่แบบ อ่า เดี๋ยวผมใส่ให้ดูใกล้ๆ อ่ะ นี่ใกล้ๆเลย หน้าเท้านะครับ ด้านกว้าง ไม่รู้สึกบีบ ใส่แล้วสบาย ใส่แล้วโอบ ตรงนี้ไม่บีบเลย ตรงเนี้ย ไม่บีบ ตรงด้านหน้า เต็ม เต็มทั้งหมดเลย จะเหลือแค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆเนี่ย แค่เนี้ย ปลายของปลายนิ้วก้อยด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย เหลือนิดเดียว ถ้าถือมันคือ มันก็เต็มเท้าเลยทุกนิ้ว เนี่ย เต็มทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ข้างเท้า ตรงนี้นุ่มมาก แล้วก็โอบกระชับเท้ามากเลย ไม่มี ไม่มี ไม่มีแบบเป็น เป็น เป็นที่ว่างเลย คือโอบกระชับทั้งหมดเลยนะครับ แน่นเป๊ะ ข้างเท้าด้าน ด้านนอกนะครับ คือเต็มทั้งหมดเลยนะ เนี่ย ส้นเท้านะครับ ส่วนตรงนี้มันไม่มีแผ่น ไม่มีแผ่นกันกระแทก มันทำให้รู้สึกใส่แล้วสบายนะครับ ไม่อึดอัด แล้วก็เวลาวิ่งไม่น่าจะเจ็บนะครับ ตรงขอบตรงนี้นุ่มมากนะครับ นุ่มมาก อืม หน้าเท้าตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่ามันไม่มีส่วนไหนที่จะมารัด นะครับ เพราะว่าเชือกรองเท้ามันก็ทำหน้าที่โอบกระชับเท้าอยู่แล้วนะครับ สวยสวยมากๆสวยจริงๆสวยแบบ สวยโคตรอ่ะสวยจริงๆ นะครับมากับลิ้นสีแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวยืนให้ดู นะยืนแล้ว เนี่ย หน้าเท้านะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกละอ่ะหน้าเท้า ข้างเท้าด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ บอกได้เลยนะว่าใครที่อยากได้นะต้องต้องรีบนะสีนี้ มันสวยจริงๆนะครับอ่า ส้นเท้านะครับส้นเท้า นี่ส้นเท้า ชุดพื้นนะครับชุดพื้นแบบ Predator ยี่สิบนะครับแบบแยกส่วนนะครับ อ่า ชุดพื้นปุ่มปุ่มกับพื้นก็เหมือนกับ Predator ยี่สิบทั้งหมดเลยนะครับ ชุดพื้น อ่ะผมยืนแบบ แบบเท่ๆให้ดูอ่ะเนี่ย สวยไหมล่ะสวยงามมากๆนะครับ คือ เบามากแล้วตอนนี้ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าบีบเท้าหรือว่าหนักอะไรเลยนะ พูดถึงว่า ถ้าเป็นรองเท้า ถ้าเป็นรองเท้า หนังแท้นะครับทำน้ำหนักได้แค่ สองพัน กรัม อ่าไม่ใช่ สองพัน สองร้อย กรัมนะครับขอโทษทีนะครับไม่ใช่ สองพัน นะสองร้อย สองร้อย กรัมนิดๆนะครับถ้าใครได้ดูรีวิวข้อมูลเต็มๆผมชั่งน้ำหนักให้ดูแล้วว่าหนักเท่าไหร่นะครับ มันเป็นรองเท้าที่เบามากๆแล้วก็ ใส่แล้วกระชับมาก สวยจริงๆนะครับบอกได้เลยนะครับตัวนี้ใครนะครับที่สนใจก็สอบถามข้อมูลสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage ด้านล่างนะครับรองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับหรือว่าจะแอด LINE ไอ ดี มาก็ได้นะครับอ่ะวันนี้เอามาใส่ให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ก่อนที่ของจะหมดนะครับบอกไว้ก่อนว่า รองเท้ามาเนียมาในแต่ละครั้งแต่ละรุ่นของหมดเร็วมากนะครับแล้วก็ มาถ้าใครซื้อในตัวแรกๆอ่ะของจะมีประสิทธิภาพมากๆนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันมาวันนี้ก็ สวมใส่ให้ดูกันแล้วนะครับสำหรับ Adidas Predator Mania สองพันยี่สิบ Japan นะครับก็ เอามาใส่ให้ดูกันแบบสวยๆแล้วนะครับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเอารองเท้าคู่ไหนสีไหนมาสวมใส่ให้ดู รอติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับ บอกกระซิบอีกนิดว่ามีมาเนีย รุ่นนี้สีดำแดงด้วยนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูเดี๋ยวรีวิวให้ดูรอติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ มันถึงเหมาะแต่เฮ้ยงามไม่งามเงา สวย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 